ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุ่นจะมารีวิวแอปพลิเคชันนะคะที่ชื่อว่า Getztar นะคะที่สามารถทำให้เพื่อนๆนะคะสะสมคะแนนแลกรับของรางวัลและสิทธิพิเศษต่างๆอีกมากมายเลยค่ะสามารถโหลดฟรีนะคะได้ที่ App Store และ Google Play ค่ะส่วนการใช้งานนะคะนั้นง่ายมากๆเลยค่ะตามนุ่นมาดูกันเลยดีกว่า นุ่นจะมาลองใช้แอปพลิเคชันที่ร้าน MOU กันนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะก็เข้าไปที่แอปพลิเคชันเลย Getztar นะคะ แล้วเราก็จะมา search หานะคะ ร้านเยอะแยะเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าหาไม่เจอค่ะ เข้าไปที่ search นะคะ นี่เลย MOU นะคะ เราเจอเราก็กดเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ ก็จะพบรายละเอียดของร้านนะคะ ก็ตรงแถบสีเหลืองนะคะ เขาก็จะเป็นโปรโมชั่นของร้านนะคะ คือซื้อครบทุก 100 บาทได้รับดาวสะสม 1 ดวงนะคะ ก็เรามาลองใช้กันเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
เอาเป็น green tea frappuccino แล้วก็ lemon iced tea แล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ เครื่องดื่มที่สั่งได้แล้วค่ะ ทั้งหมด 155 บาทค่ะ
ขอดาวสะสมด้วยนะคะ
ได้ค่ะ ขอ Getztar ID หรือ QR code ด้วยนะคะ
ค่ะ ก็เข้าไปที่โปรไฟล์ตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่ามี Getztar ID นะคะ หรือจะส่ง QR code ให้ทางร้านสแกนก็ได้ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ รอรับดาวเลยนะคะ
ค่ะ ทีนี้เราก็สามารถกดรับดาวจากทางร้านได้เลย ค่ะสำหรับดาวที่เพื่อนๆสะสมมาจากร้านต่างๆนั้นนะคะ เราสามารถรวมกันเพื่อแลกใช้สิทธิพิเศษกับทางร้านใน Getztar ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ อย่างเช่นร้านนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถแลกสิทธิ์เป็นขนมเค้กได้1ชิ้นนะคะ ง่ายๆเพียงกดปุ่มแลกเลย แล้วกดปุ่มยืนยันส่งให้กับทางร้านค่ะ
เค้กได้แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ นอกจากนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ดาวเพื่อแลกของรางวัลจากทาง Getztar ได้อีกด้วยค่ะ โดยการเข้าไปเลือกของรางวัลต่างๆ มากมายได้ด้วยตัวเองเลย แล้วก็กดปุ่มแลกเลยค่ะ แล้วก็ยืนยัน แล้วสำหรับใครที่มีเพื่อนๆเยอะนะคะ เราสามารถแชร์และสะสมดาวร่วมกันได้ด้วยนะคะ รู้ที่นี้แล้วอย่ารอช้า โหลดแอป Getztar มาเล่นกันเลย
สำหรับการให้ดาวสะสมของสมาชิก Getztar ก็ง่ายๆดังนี้ค่ะ เราสามารถให้ดาวกับลูกค้านะคะ ด้วยการใส่ Getztar ID หรือสแกน QR Code ค่ะ ตรวจสอบข้อมูลของลูกค้านะคะ ว่าตรงกับที่เข้ารับบริการหรือเปล่าแล้วกดยืนยันค่ะ ใส่จำนวนยอดบิลนะคะ ยอดบิลวันนี้คือ 155 บาทค่ะ ยืนยันค่ะ กดยืนยันอีกครั้ง เรียบร้อยแล้วค่ะ เท่านี้ก็ส่งดาวให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วสำหรับกรณีที่สมาชิกมาใช้สิทธิ์กับทางร้าน ให้ทางร้านตรวจสอบโค้ดยืนยันทุกครั้งด้วยนะคะ ทางร้านสามารถตรวจสอบข้อมูลต่างๆของการให้ดาว การรับเพชร และแก้ไขรายละเอียดของทางร้าน รวมถึงโปรโมชั่นต่างๆ ผ่านทาง Getztar Application ได้เลยค่ะ